จริงพี่จะบอกเลยว่าน้องๆโชคดีมากนะที่ไปพม่าเนี่ย มันก็ดีแล้ว แต่วันนี้มาเจอพี่สองวจีอ่ะ คือจริง ๆ แล้วคือกันตนาโดยตรง แต่ว่าพี่สองก็ยังทำอยู่ไหมคะ
ตอนนี้พี่สองเป็น acting coach เป็นส่วนใหญ่ค่ะก็ใช้เวลา
หมายถึงว่าถ้าจะเรียนไปเรียนกับพี่สองได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไปเรียนได้คือทริปที่เราจะไปพม่านะคะ ต้องเรียนก่อนว่า เราจะไปเรียกว่าทำการมูกันนะคะ ก็เรียกว่าเราไปทำบุญในสถานที่สำคัญ แล้วก็มีชื่อเสียงของพม่านะคะ ซึ่งพี่ผิงก็พาพวกเราไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเก็บตัวแล้วก็การ บริหารรูปปากใช่ เพราะบางคนก็พูดสอเสือไม่ชัด
อืม
บางคนพูดหลาย ๆ อักษรไม่ชัดนะคะ คือพยายามอยู่บนเวทีเวลาพูดอย่ากัดฟันพูด คือบางทีมันอาจจะดูเท่เวลาร้องเพลงอะนะ แต่ว่าถ้าพูดจริงๆอะรูปปากก็สำคัญ หัดเรียนรู้มุมกล้องการรับแสงไม่ให้ตกแสง เพราะว่ามันก็มีประโยชน์กับตัวเราบนเวที แล้วก็การใช้พื้นที่บนเวที ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เด่นที่สุดนะคะ แล้วเราประกวดเราต้องพูดจาให้มันฉะฉานบนเวทีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้ eye contact พี่ก็บอกไปว่ามองตากรรมการ มองตาผู้ชม นะคะ แต่ไม่ได้จ้องนะคือมองคือส่งความรู้สึกออกไป ว่าตอนนี้เรากำลัง present อะไรเราจริงใจนะคะ เรายิ้มด้วยความสุขความ มั่นใจในตัวเอง ใช่ นะคะก็ฝากไว้เท่านี้
โอเค ขอบคุณค่ะ